ก็เจริญพร คณะคุณครู ทุกๆท่านและก็สวัสดี นักเรียนตลอดถึงผู้ปกครองทุกคนนะลูกนะ วันนี้ก็กลับมาพบกับพระอาจารย์พระมหาธีรยุทธจิตตปุญโญ หรือว่าพระอาจารย์มหาน้อยเมืองตรัง ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ห้าแล้วลูกนะ โอ้พระอาจารย์ เห็นพวกเรา ตอบรับ กับสิ่งที่พระอาจารย์ได้ นำเสนอไป เป็นอย่างดีเลย มีหลายคนส่งคลิป การร่วมกิจกรรม ครั้งที่แล้วนี่กลับมาให้พระอาจารย์ โดยต้องเจริญพรขอบคุณไปยังผู้ปกครองทุกคน นะถ้าเกิดว่าผู้ปกครองไม่ให้ความร่วมมือ เนี่ยเชื่อเลยเลยว่าเด็กๆลูกๆนักเรียนก็คงจะจะทำไม่ได้นะ หลายคนก็ทำออกมาได้ดีนะจริงๆแล้วดีเกือบทุกคนนะลูกนะ ก็ถือว่าเป็น เป็นกิจกรรมครอบครัวนะเป็นกิจกรรมครอบครัวเออพระอาจารย์นั่งดูตอนนี้ก็ลงเฟซไปเรียบร้อยแล้วนะลูก ใครอยากจะติดตามก็ไปดูใน เฟซบุ๊ก ของพระอาจารย์ได้เลย นะหลายคนตอนนี้ก็ เพิ่มเพื่อนนะเข้ามา อยู่ใน เฟซบุ๊ก ของพระอาจารย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกัน นะคุณพ่อคุณแม่ก็ส่งคลิป ของลูกบางทีก็เป็นคุณย่าคุณยายนะคุณตาคุณปู่นี่ส่งกันมา หลายคนก็เป็นคนที่พระอาจารย์รู้จัก นะเป็นลูกของโยมเพื่อนก็มีเป็นลูกของน้องๆก็มี นะถือว่าการสอน ออนไลน์ครั้งนี้เนี่ยได้ประโยชน์ นะได้ประโยชน์ทั้งตัวของนักนักนักเรียนเองแล้วก็ได้ประโยชน์กับตัวของพระอาจารย์ด้วย วันนี้จะเป็นเรื่องอะไร นะเดี๋ยวเราก็จะได้ติดตามรับชมกันวันนี้อาจจะ ไม่ยาวมากเหมือนกับครั้งก่อนๆแต่ก็จะไม่สั้นไม่ใช่ว่าสั้นจนไม่ได้สาระนะลูกนะ ก่อนอื่น นะก่อนที่เราจะเริ่มบทเรียนกันก็เป็นธรรมดา นะเรา จะเริ่มบทเรียนก็เป็นธรรมดาว่าเดี๋ยวเรามาไหว้พระกันก่อนนะลูกนะ นะการไหว้พระถือว่าเป็นสิ่งที่ เราทุกคน นะควรจะกระทำในฐานะที่เป็นชาวพุทธ ศาสนาอื่นๆก็มีวิถีการปฏิบัติที่แตกต่างกันไป นะดังนั้นเดี๋ยวให้ลูกๆนักเรียนทุกคน ได้น้อมจิตน้อมใจ ตลอดถึงผู้ปกครองทุกท่านด้วย จะได้ ไหว้พระ พร้อมๆกันใครที่นั่งคุกเข่านะลูก ใครนั่งคุกเข่าก็ขอให้กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ นะส่วนใครที่ไม่ได้นั่งคุกเข่า นะใครไม่ได้นั่งท่าเทพบุตรเทพธิดาบางคนนี่นั่งเก้าอี้ก็ให้น้อมไหว้หัวแม่มืออยู่ระหว่างคิ้วปลายนิ้วแนบหน้าผากนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาไหว้พระกันเลยนะลูกนะแล้วก็จะได้เข้าสู่บทเรียนของวันนี้ไปพร้อมๆกัน ขอให้ทุกคนตั้งใจนะครับนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุอนุโมทนาบุญนะลูกนะ เพราะการไหว้พระ เป็น สิ่งหนึ่งที่เราทำปฏิบัติกันมาก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน วันนี้ เรื่องที่พระอาจารย์ นะจะนำมาให้พวกเราทุกคนได้เรียนรู้ร่วมกัน เป็นเรื่องของหน้าที่นั่นเอง แล้วก็ก่อนที่จะจบก่อนที่จะลาวันนี้พระอาจารย์ก็มีท่าทางประกอบมาให้พวกเราเหมือนกันนะลูก นะแต่ว่าต้องเป็นตอนท้ายวันนี้อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย เราเปิดหัวมาก็มีกิจกรรมไม่ทำแต่วันนี้จะอยู่ในช่วงท้ายของบทเรียนนะใครนั่งฟังจนจบก็จะได้ร่วมทำกิจกรรมแต่ถ้าใครลุกไปก่อนหรือไปทำธุระอย่างอื่นเสียก่อนก็คงจะไม่ได้ร่วมกิจกรรม นะฮะเพราะฉะนั้น รูปที่พระอาจารย์กำลังขึ้นให้ดูอยู่ณตอนนี้นะลูก นะเป็นรูปไก่ พ่อไก่ ตัวนี้คือพ่อพ่อพ่อไก่ นะแล้วก็อยู่กับลูกไก่ นะมันเป็นนิทานที่จะ เป็นอุทาหรณ์นะสอดคล้องกันกับเรื่องที่พระอาจารย์จะมานำเสนอให้พวกเราฟังในวันนี้ เขาบอกว่ากาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะพระอาจารย์จะเริ่มเล่านิทานนะเวลาจะเล่านิทานก็ต้องมีกาลครั้งหนึ่ง นะใครมีหรือหรือว่าใครจะอัดคลิปนะเป็นนิทานส่งให้พระอาจารย์ก็ได้นะลูกนะ <laughs> อ่ะ เริ่มฟังนิทานเรื่องนี้กัน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีไก่ครอบครัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งในครอบครัวนี้ประกอบไปด้วยพ่อไก่หนึ่งตัวและลูกไก่อีกสามตัว กิจวัตรประจำวันของพ่อไก่และลูกไก่นั้น เวลาตอนเย็นนะตกตอนเย็นพ่อไก่ก็จะพาลูกไก่ เข้านอน ส่วนที่นอนนี่จะเป็นที่ไหนนี่ก็ บอกไม่ได้นะลูกนะแล้วแต่ นะไก่บ้านเรานอนที่ไหนบางตัวนี่ก็นอนบนต้นไม้บางตัวก็นอนในเล้าไก่ แต่เวลาตอนเช้าเนี่ยลูกหัวรุ่งรุ่งนี่ พ่อไก่ก็จะลุก ขึ้นมาก่อนลูกทั้งสามตัว แล้วก็ปีนขึ้นบินขึ้นนะ ไปที่กิ่งของต้นมะขาม แล้วก็ตีปีก โกงคอขันเอกอีเอกเอก ขันเอกอีเอกเอกอยู่อย่างนี้ทุกวัน นะพ่อก็ทำแบบนี้อยู่ทุกทุกวันเลย ทำเป็นกิจวัตรทำเป็นแบบอย่างให้กับลูกๆได้เห็นอยู่ทุกวัน อยู่มาวันหนึ่งนะในขณะที่พ่อกำลังปฏิบัติ หน้าที่ของตัวเองนะ ด้วยการขึ้นไปขันอยู่บนต้นมะขาม ไอ้เจ้าลูกไก่นี่ก็ไปเห็น ไปเห็น ที่พ่อทำทุกวันทุกวันเนี่ยได้ยินเสียงพ่อขันทุกวันทุกวัน แล้วก็เกิดอัศจรรย์ใจว่า เออเวลาพ่อขันนี่ พระอาทิตย์ก็จะขึ้นทุกวันเลย เอแปลกจังเลย หรือว่าพ่อเราจะเป็นไก่ที่มีหน้าที่ในการปลุกพระอาทิตย์ทุกวัน ลูกไก่สงสัยลูก พอสงสัยก็เลยไปถามไก่ที่เป็นพ่อนะ พ่อ หนูแอบดูพ่อเนี่ยขันตอนเช้าๆเนี่ย แล้วก็สังเกตเห็นว่าเวลาพ่อขันเนี่ยพระอาทิตย์จะขึ้น หนูขอถามอะไรพ่อหน่อยได้ไหม พ่อบอกมีอะไรลูกถามมาเลย ที่พระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยเป็นเพราะพ่อขันใช่ไหม เอ ลูกภูมิใจ ในความเป็นพ่อนะ โอ้โหพ่อเรานี่เก่ง โคตรเก่ง ขันปลุกพระอาทิตย์ทุกวัน พอลูกถามอย่างนั้นถามด้วยความภาคภูมิใจ แทนที่พ่อไก่จะบอกความจริงกลับไม่กล้าบอกเพราะกลัวว่าลูกจะเสียใจ เหมือนกับโยมหลายๆคนกลัวว่าลูกจะอายกลัวว่าลูกจะเสียใจ ก็เลยต้อง ปล่อยเลยตามเลย ก็เลยบอกลูกว่าเออพ่อนี่แหละ ทำหน้าที่ปลุกพระอาทิตย์ทุกวัน ที่พระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยพ่อนี่แหละเป็นคนขันเอกอีเอกเอกเอกอีเอกเอกอย่างเงี้ยแล้วก็พระอาทิตย์ก็ขึ้น โอ้โห ลูกไก่สามตัวพอได้ฟังอย่างนั้นนี่ยิ่งภาคภูมิใจ ว่าโหพ่อเรานี่โคตรเก่งจริงๆพ่อพ่อสอนพวกเราปลุกพระอาทิตย์หน่อยได้ไหมล่ะ แม่พ่อก็เลยบอกว่าได้สิลูก ได้แน่นอนเลย เพราะงั้นพรุ่งนี้เองทั้งสามตัวก็ตื่นมาเช้าๆมาดูตัวอย่างพ่อก่อนแล้วพ่อจะขันให้ดูนะพ่อจะขันปลุกพระอาทิตย์ให้พวกเองดู ว่าแล้วคืนนั้นเนี่ย ลูกไก่ทั้งสามตัวก็รีบเข้านอนแต่หัวค่ำเลย เก็บแรงเก็บเสียงเอาไว้ขันให้กับ พ่อนี่ได้ชื่นชม ทั้งๆที่จริงๆแล้วลูกไก่ทั้งสามตัวก็ยังขันไม่คล่องหรอกขันไม่เก่ง <laughs> แต่ด้วยความที่รักพ่อนะ แล้วก็อยากจะเป็นเหมือนพ่อก็เลย เตรียมความพร้อม เช้าวันรุ่งขึ้นลูก พ่อไก่ก็นำทีมไป นำครอบครัวไก่ แล้วพ่อเนี่ยก็บินขึ้นไปสู่ต้นมะขาม จากแต่เดิมเนี่ยขึ้นไปกิ่งที่หนึ่งเนี่ยวันนี้ไม่ได้แล้วจะต้องโชว์ลูกหน่อย บินขึ้นไปโน่นเลยกิ่งที่สูงที่สุด กะตั้งใจจะโชว์ลูกเต็มที่นะ ว่าแล้วลูกทั้งสามตัวก็ยืนอยู่ใต้ต้นมะขามด้วยใจจดจ่อ เอาเลยพ่อนะ ต่างก็เชียร์ให้พ่อนี่ทำหน้าที่ ขันปลุกพระอาทิตย์เหมือนกับทุกๆเช้าให้ลูกๆดู แต่เดชะบุญเดชะกรรมลูกเอ้ย ไก่ตัวเป็นพ่อเนี่ยพอขึ้นไปอยู่ที่สูงเนี่ยตาลาย ตาลาย ตีปีกปับพับพับ โกงคอกำลังจะขันเอกอีเอกเอกได้ครั้งเดียวเท่านั้นแหละลูก พอสิ้นเอกอีเอกเอกนี่ พ่อไก่ก็ร่วงตกลงมาหัวนี่ไปฟาดกับกิ่งไม้ พอตกถึงพื้นนี่ก็นอนแน่นิ่งอยู่ พอนอนแน่นิ่งปุ๊บทีนี้ทำยังไงลูกไก่สามตัวก็เอา ปากเนี่ยจะงอยปากนี่เคี้ยเคียพ่อเฮ้ยพ่อตื่นพ่อพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย พ่อจะตายไม่ได้นะ ถ้าพ่อตายแล้วลูกจะอยู่ยังไงน่ะอยู่แบบมืดๆแบบนี้ไม่ได้ เออพ่อตื่นขึ้นมาปลุกพระอาทิตย์ก่อน เพราะลูกยังเข้าใจว่าไก่ที่เป็นพ่อเนี่ยทำหน้าที่ปลุกพระอาทิตย์เนี่ย เออเพราะเพราะไก่ไม่รู้ สุดท้ายพ่อไก่ก็ตาย ไอ้ลูกไก่สามตัวก็มองหน้ากันเอาแล้วเราจะทำยังไงดี เออเราจะทำยังไงดีเพราะว่า พ่อตาย ในขณะที่เราเอง ยังไม่ได้เรียนรู้วิชาปลุกพระอาทิตย์กันเลย คุยกันไปคุยกันมาลูก ปรากฏว่า อยู่ๆเนี่ยพอเวลามันล่วงเลยไป พระอาทิตย์ก็ขึ้น พระอาทิตย์ก็ขึ้นโดยที่ไม่มีพ่อไก่เนี่ยขันปลุกเลย โอ้ลูกไก่สามตัวก็ถึงบางอ้อลูก ว่าอ๋อ จริงๆแล้วเนี่ยไม่มีพ่อ มาขันเนี่ยพระอาทิตย์ก็ขึ้นเหมือนกัน ขึ้นเหมือนเดิม <coughs> ดังนั้นลูกนิทานเรื่องนี้นี่มันสอนอะไรพวกเรา ไก่ที่ต้องลุกขึ้นแต่เช้าเพื่อที่จะไปขันเนี่ยไม่ได้ขันเพื่อที่จะปลุกพระอาทิตย์ แล้วก็ไม่ได้ขันเพื่อปลุกหนูด้วยนะลูก แต่ไก่กำลังทำหน้าที่ของไก่อยู่ ไก่ ทำหน้าที่ขัน เป็นนาฬิกาปลุกของคนก็ได้นะแต่ว่าจริงๆแล้วไก่มันขันโดยสัญชาตญาณ พระอาทิตย์ก็ขึ้น ด้วยการทำหน้าที่ของพระอาทิตย์ตามระบบ ที่กำหนดเอาไว้อย่างชัดเจน ดังนั้นนี่ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ นะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า พวกเราซึ่งเป็นเด็กและเป็นเยาวชนเนี่ยจะต้องทำหน้าที่มีหน้าที่อะไรบ้างในสังคม โดยเฉพาะในปัจจุบันที่เราทุกคนก็ อาจจะละเลยหน้าที่บางเรื่องบางประการไป มาดู หน้าที่ที่พระอาจารย์จะนำมาบอกพวกเราวันนี้มีอะไรบ้าง หน้าที่ลูกที่ดี หน้าที่ลูกที่ดีทำอะไรบ้าง หน้าที่ของลูกศิษย์ที่ดีทำยังไงบ้าง หน้าที่ของเพื่อนที่ดีทำยังไง หน้าที่ของชาวพุทธที่ดีทำยังไงและหน้าที่ของประชาชนที่ดีต้องทำยังไงเอาล่ะเดี๋ยวจะได้เรียนรู้กันพระอาจารย์อาจจะไม่ได้เจาะลึกนะลูกนะแต่ว่าพยายามที่จะพูดให้เน้น ที่เป็นสาระที่เป็นประโยชน์แต่โดยเฉพาะหน้าที่ของลูกที่ดีเนี่ยลูก นี่โยมผู้ครองก็ต้อง นะ พิจารณาลูกของตนว่าตอนนี้เนี่ยลูกเราสามารถที่จะทำหน้าที่ของลูกที่ดีตามหลักของพระพุทธศาสนาหรือยัง ลูกนักเรียนทุกคนก็ต้องพิจารณาตัวเองนะลูกนะ ว่าตอนนี้เนี่ยเราได้ทำหน้าที่ของตัวเองดีหรือยัง อ่ะมาดู ก็บอกว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยเมื่อพ่อแม่เลี้ยงเรามาแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำหน้าที่เลี้ยงดูท่านตอบ อ่ะทีนี้น้องปหนึ่งปสองเนี่ยจะเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่ยังไงอะลูก เออ เลี้ยงดูยังไง อ่าการเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่เนี่ยลูก เราก็แหมพ่อแม่กลับมาจากทำงานเหนื่อยๆไอ้ของเล่นเอ่ยอะไรเอ่ยที่เราเล่นเอาไว้เราก็เก็บให้เรียบร้อย นั่นก็เป็นการตอบแทนท่านแล้ว เลี้ยงท่านตอบแล้วเพื่อไม่ให้ท่านต้องทำงานหนักนะท่านทำงานหนักหาเงินมาให้เราอีก เอ่อแล้วก็ต้องกลับมาเก็บกวาดเช็ดถูในสิ่งที่เราทำเลอะเทอะสกปรกเกะกะอีกอย่างนี้ไม่ดี สอง นี่ช่วยทำธุระของท่าน ช่วยทำธุระของท่านเนี่ยลูกเป็นยังไง ใครกวาดบ้านเป็นก็ช่วย นะใครล้างจานล้างถ้วยได้ก็ทำ ใครทำเป็นนะใครทำเป็นก็อนุโมทนาพระอาจารย์ว่าเด็กๆหลายคนคงจะทำกันเป็น นะถ้าเกิดว่าทำไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวพระอาจารย์จะให้การบ้านอีกนะ <laughs> เออให้ทำกิจกิจวัตรประจำวันปัดกวาดเช็ดถูล้างห้องน้ำกวาดบ้านถูบ้านล้างจาน โยมก็ต้องให้ลูกทำนะ นี่โยมบางคนแหม พอลูกจะหยิบถ้วยไปล้างหน่อยบอกเอ้ยวางเอาไว้เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ทำให้สุดท้ายลูกไม่ได้ทำลองปล่อยให้เขาทำนะถ้าจานมันแตกก็ไม่เป็นไรก็ซื้อใหม่ แลกกันกับทักษะชีวิตที่ลูกเราจะได้โยม นะ แลกกันกับทักษะชีวิตที่ลูกเราจะได้ไม่อย่างนั้นเนี่ยลูกเราจะทำอะไรไม่เป็น นะพอทำอะไรไม่เป็นก็อยู่ร่วมกับคนอื่นไม่ได้ นะประการที่สามก็คือดำรงวงตระกูล ต้องรักษาชื่อเสียงของวงตระกูลเอาไว้นะลูก นะใครที่รักษาชื่อเสียงวงตระกูลเอาไว้ไม่ได้ เท่ากับว่าเราไม่สามารถทำหน้าที่ของลูกที่ดีตอนนี้หนูอาจจะยังเด็กหนูอาจจะยังไม่ต้อง อ่ารับผิดชอบเรื่องของวงตระกูลเท่าไหร่แต่พอหนูโตขึ้นเนี่ยหนูยังต้องใช้นามสกุลนี้ไปตลอดชีวิต นะดังนั้นหนูต้องรักษาไว้ ข้อที่สี่ก็บอกว่าประพฤติตนให้เหมาะสมกับความเป็นทายาท ไม่ว่าหนูจะเป็นลูกใคร ไม่ว่าพ่อแม่หนูจะใหญ่โตขนาดไหนนะ หนูก็ต้องทำหน้าที่ประพฤติตัวเองให้เป็นบุคคลให้เป็นลูกที่ดีเหมาะกับความเป็นทายาทของตระกูลนั้นๆนะลูก เอาละแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อนี้ก็สำคัญ นะสี่ข้อข้างต้นเนี่ย ดูตอนที่คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตแต่พอท่านล่วงลับ หรือว่าตายไปแล้วเนี่ยลูกเราก็ต้องทำบุญให้นะนี่คือหน้าที่ของความเป็นลูกที่ดี ใครทำได้บ้างใครทำข้อไหนได้บ้างข้อสุดท้ายนี่อาจจะยังทำไม่ได้เพราะว่าพ่อแม่ยังอยู่บางคนนะส่วนใครที่สูญเสียพ่อแม่ไปแล้วนี่ก็ต้องทำหน้าที่ของลูกที่ดี หนูตั้งใจเรียนก็เท่ากับเท่ากับว่าหนูกำลังได้อุทิศบุญให้กับ พ่อแม่ที่ล่วงลับไปแล้วด้วย นะ เอามาดูเรื่องของลูกศิษย์ที่ดี ลูกศิษย์ที่ดีเนี่ยตอนนี้เราไม่ได้ไปเรียนที่โรงเรียนนะลูกนะเราอยู่ที่ที่บ้านเรียนออนไลน์ เราก็ต้องทำหน้าที่ของความเป็นลูกศิษย์ที่ดีก็คือเชื่อฟังคุณพ่อเอ่อเอ่อเชื่อฟังครูบาอาจารย์ นะพระอาจารย์เห็นคุณครูหลายๆโรงเรียนเนี่ยทำหน้าที่ทำงานกันหนักเหลือเกิน นั่งพูดอยู่กับจอคอมนั่งพูดอยู่คนเดียวอัดวิดีโออัดเป็นคลิปอัดเป็นสื่อการเรียนการสอน ใส่ลงไปในออนไลน์ให้กับลูกๆนักเรียนให้กับนักเรียนทุกคนได้เรียนรู้ ดังนั้นเราต้องเชื่อฟังแล้วก็นำเอาบทเรียนของคุณครูเนี่ยแหละมาศึกษาด้วยความเคารพ นะไม่อย่างนั้นนี่โอ้โหสงสารคุณครูนะลูกเพราะนั้นหน้าที่ของลูกศิษย์ที่ดี เอ่อถ้าเป็นรุ่นของ ประถมเนี่ยลูกก็คงจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่พระอาจารย์ว่าการดื้อซนก็เป็นเรื่องธรรมดา นะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพี่ๆเนี่ยก็จะมี เหตุการณ์หรือว่าเรื่องราวที่มากขึ้นมานิดนึงก็ต้องเรียนรู้ไปนะนี่คือหน้าที่ของลูกศิษย์ที่ดีทำให้ ให้เชื่อฟังคุณครูก็แล้วกันนะลูกนะแล้วก็เรียนรู้ด้วยความเคารพ นะไม่ ทำเรื่องหรือพูดจาไม่ดีนะทำกิริยาอาการที่ไม่เรียบร้อย ต่อไปเรื่องหน้าที่ของเพื่อนที่ดี ตอนนี้เราไม่ได้เจอเพื่อนเลยนะเราอาจจะเจอกันในออนไลน์แต่เราไม่ได้พบปะพูดคุยกัน เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดที่ไม่ไม่อยากให้ ประชาชนหรือบุคคลโดยเฉพาะโรงเรียนเนี่ยนะเป็นที่รวมของนักเรียนเพราะเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายนะจากโควิด เพราะนั้นหน้าที่ของเพื่อนที่ดีนะลูกนะเราต้องไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะ และก็ต้องรู้จักทำมาหากินพึ่งตนเอง นะโตแล้วนะเป็นเพื่อนที่ดีพัฒนาตัวเองอยู่เสมอความความคิดเห็น ช่วยเหลือคนอื่นในยามเพื่อนเดือดร้อนนะครับมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีพูดจาไพเราะไม่พูดจาหยาบคายด่าทอคนอื่นแล้วที่สำคัญไม่ดูถูกคนอื่นด้วยนะลูกนะ นะเป็นเพื่อนที่ดีต้องไม่ชักจูงเพื่อนไปในทางที่ไม่ถูกต้องด้วย อันนี้ทำไม่ได้นะเราก็จะเป็นคนที่ที่ดีของคนอื่นเราอยากได้เพื่อนที่ดีเราก็ต้องเป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อนด้วยนะลูกนะ พระอาจารย์ไม่อธิบายมากนะเพราะว่า พวกเราก็คงจะเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติ ต่อไปหน้าที่ของชาวพุทธที่ดีอันนี้นี่สำคัญ อาทิตย์หน้านะครับจะเป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนาก็คือวันอาสาฬหบูชา ซึ่ง เป็นวันสำคัญ ที่เกี่ยวข้องกับการ มีพระ สงฆ์เกิดขึ้นเป็นรูปแรกนะในพระพุทธศาสนา แล้วก็เป็นวันที่สำคัญต่อพระสงฆ์หลังจากวันอาสาฬหบูชาก็จะเป็นวันเข้าพรรษาซึ่งพระก็จะต้องอยู่จำพรรษาตลอดสามเดือนนะ จะมี ข้อวัดปฏิบัตินะที่แตกต่างจาก ช่วงอื่นๆนะอันนี้ก็ ให้เราทุกคนได้ปฏิบัติตามหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนที่ดี มีความเชื่อที่มั่นคงนะลูกนะเจริญพรไปยังคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะอันนี้พระอาจารย์สอนเนี่ยไม่ได้มุ่งเน้นเฉพาะเด็กอย่างเดียวก็อยากจะให้มันเป็นกิจกรรมของครอบครัวอยากให้คุณพ่อคุณแม่ได้มีส่วนร่วม นะมีความศรัทธามีศีลโดยเฉพาะในครอบครัวเราประพฤติปฏิบัติให้ครบศีลห้าก็แล้วกัน นะพระอาจารย์อธิบายแค่นี้พอนะส่วนข้ออื่นเนี่ย อาจจะ ทำความเข้าใจได้ยากนิดนึงนะแต่ว่าพระอาจารย์จะพูดประมาณนี้นะลูกนะ นะเชื่อในการกระทำไม่ถือมงคลตื่นข่าวไม่ไปศรัทธาตรงโน้นตรงนั้นตรงนี้ไอ้สิ่งที่มันหลอกลวง นะแล้วก็ไม่ ไม่ไปแสวงหาคำสอนที่นอกศาสนาจริงๆแล้วอันนี้พระอาจารย์ ก็ ไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้ไปเป็นศัตรูกันกับศาสนาอื่นแต่ว่าเหมือนกิจกรรมบางกิจกรรมเช่นสวดมนต์การนั่งสมาธิมันก็เป็นของแต่ละศาสนานะลูกนะ แล้วก็สุดท้าย ก็คือการเอาใจใส่สนับสนุนกิจกรรมพระพุทธศาสนาช่วงนี้อาจจะต้องลดลงไปหน่อยในเรื่องของกิจกรรม เวียนเทียนหรือมาวัดแล้วต้องรวมคนรวมพลกันมาก จนเกินมาตรการของ จังหวัดเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้ดังนั้นหน้าที่ตรงนี้นะอยู่ที่ไหนก็ต้องปฏิบัตินะลูกนะวันสำคัญในทางพุทธศาสนาถ้ามีโอกาสก็เข้าวัดทำบุญใส่บาตรหรือว่าถือศีลอยู่ที่บ้านก็ได้เหมือนกัน นะเอาละ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพระอาจารย์จะให้พวกเรา ได้ ทำกิจกรรมนะวันนี้เอาสั้นๆแต่ว่าได้ใจความให้พวกเราได้ปฏิบัติหน้าที่ของตนเอง ใครที่ทำหน้าที่อะไรอยู่ อยากจะถ่ายรูปส่งให้พระอาจารย์ก็รบกวนโยมพ่อโยมแม่ นะ ให้ลูกล้างจานนะเอง กวาดบ้านเองซักผ้ารีดผ้าถ้าทำได้อยากให้เขาทำ แล้วก็นำภาพเหล่านั้นนี่ส่งมาให้พระอาจารย์ เพราะว่าการ ที่โยมสนับสนุนให้เขาทำเรื่องเหล่านั้นเป็นหน้าที่ที่เขาต้องประพฤติต้องปฏิบัติ อาจจะได้นำเอาความดีที่ลูกโยมทำเนี่ยถ่ายทอดให้ผู้อื่นได้รับชมรับฟังต่อไปเอาล่ะก่อนที่จะจากกันพระอาจารย์มีกิจกรรมให้เราทำอีกหนึ่งกิจกรรมนะถ้าเห็นข้อความนี้ ให้พวกเรา เอ่อ อ่านไปพร้อมๆกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมีท่าทางประกอบแล้วก็ทำส่งมาให้พระอาจารย์เหมือนเดิมนะลูกนะที่เดิมนะส่งมาตาม เฟซบุ๊ก ของพระอาจารย์ให้พวกเรา เอ่อส่งมา ตามที่ พระอาจารย์ได้ให้ไว้แล้ววันก่อนนี่ เฟซบุ๊ก พระอาจารย์ก็คือ เฟซบุ๊ก นี้ นะส่งมาทาง Messenger นะส่งมาทางข้อความ ข้อความที่พระอาจารย์ได้รับแล้วพระอาจารย์ก็จะ อัพลงใน เฟซบุ๊ก นะกิจกรรมของอาทิตย์ที่แล้วพระอาจารย์ก็อัพลงเรียบร้อยแล้วนะใครอยากจะดูช่วยกันไปกดแชร์หรือว่าส่งต่อให้กับคนอื่นได้นะลูกนะ เอาล่ะ เอาล่ะเดี๋ยวพระอาจารย์จะมีอ่ะความโกรธทำให้หัวใจทำงานหนัก อ่าอ่านพร้อมกันนะลูกนะความรักทำให้หัวใจทำงานดี ความดีทำให้หัวใจมันพองโต ความโง่ทำให้หัวใจมันมืดบอด เอาล่ะข้อความนี้เนี่ยพระอาจารย์ได้มาจาก โซเชียลนะแต่ว่าถ้าทางที่จะให้พวกเราทำต่อไปเนี้ย พระอาจารย์ก็ลองคิดคิดดูแล้วก็ลองมาปรับมาแต่งให้พวกเราได้ปฏิบัติลองดูนะลูกนะใครทำได้ก็ส่งมาให้พระอาจารย์ด้วย เอาเริ่มต้นจากความโกรธก่อนความโกรธให้พวกเราเอามือเนี่ยตีที่หน้าอกตัวเอง ความโกรธนี่ตีอย่างนี้อ่าทำหน้าตาขึงขังหน่อยความโกรธ ทำให้แบมือและเอามือทุบลงไปทำให้ นะความโกรธ ทำให้ หัวใจอ่าหัวใจอีกแล้วหัวใจอีกแล้ว หัวใจ ทำงานหนักทำงานหนักอย่างนี้ เอาใหม่นะทวนใหม่อีกรอบนึงนะลูกนะ ความโกรธ ทำให้ หัวใจ ทำงานหนัก อ่านี่ท่าที่หนึ่งนะ ต่อไปความรักลูกความรักนี่ความรักความรักทำแบบนี้ความรัก ทำให้อ่าทำให้นี่เหมือนเดิมทำให้ หัวใจหัวใจอีกแล้วนะทำงานดี อ่าทำงานดี ต่อไปความดีความดีให้พนมมือขึ้น ความดี ทำให้อ่าทำให้อีกแล้วทำให้นะ หัวใจ มันพองโต ทำเป็นรูปหัวใจ <laughs> ดวงใหญ่ๆพระอาจารย์ก็อายเหมือนกันนะลูกบางที <laughs> อ้าวความดี ทำให้นะทำให้ หัวใจ มันพองโต ต่อไปความโง่นี่เอานี่ความโง่ ทำให้ หัวใจ มันมืดบอดนี่เอาอย่างนี้เลย แล้วก็ให้ลูกๆนักเรียนทำส่งพระอาจารย์อีกครั้งหนึ่งเอาทวนให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะลูกตั้งใจดูแล้วก็เดี๋ยวก็จะจบคลิปนี้สำหรับวันนี้แล้วก็พระอาจารย์ก็จะรอ การร่วมกิจกรรมของพวกเราในวันพรุ่งนี้ หรือวันมะรืนนี้แล้วแต่เอาเอาใหม่นะ ความโกรธ ทำให้ หัวใจ ทำงานหนัก ความรัก ทำให้ หัวใจ ทำงานดี ความดี ทำให้ หัวใจ มันพองโต ความโง่ ทำให้ หัวใจ มันมืดบอด อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้พระอาจารย์จะรอพวกเราส่งคลิปนี้มานะลูกนะ ใครดูใครจำไม่ได้ก็ดูหลายๆรอบแล้วกัน นะ แล้วก็ใครทำกิจกรรมการงานวัดหน้าที่ของลูกที่ดีส่งมาให้พระอาจารย์นะครับอ่ะเพราะนั้นวันนี้ใช้เวลามา ยี่สิบ กว่านาทีก็คงจะต้องยุติเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ อ่าขอให้ พวกเราทุกคนนะดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีๆแล้วก็เป็นทำหน้าที่ของลูกที่ดีต่อคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ทำหน้าที่ของลูกศิษย์ที่ดีต่อของคุณครูทุกๆท่านทำหน้าที่ของเพื่อนที่ดีของเพื่อนทุกคนนะลูกและก็ทำหน้าที่ของชาวพุทธที่ดี นะขอให้ความดีที่ทุกเราทุกคนตั้งใจทำนะย้อนมาเป็นประโยชน์เป็นคุณสมบัติที่ดีของพวกเราปกป้องพวกเราให้อยู่รอดปลอดภัยกันทุกคนทุกท่านนะลูกนะพระอาจารย์ขออนุโมทนาและก็เจริญพรลาไว้แต่เพียงเท่านี้ลูกสาธุสาธุสาธุ